ถึงเวลาบทสรุป โอ้ my god ผีป่วนชวนมารัก อี พี สิบ กันแล้วค่ะ เหมือนความสัมพันธ์ของเชฟกับจิ๋วจะไปได้สวยแล้วนะคะในเวลานี้ เชฟเองก็ยังไม่ค่อยอยากให้ใครรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นัก
เวลาเราตอนเด็กๆเนี่ยนะโกหกแม่เทียนหลบตามแม่ทุกทีเลยใช่ไหมลูก มีอะไรกับเด็กนั่นแล้วใช่ไหม
แต่ว่าเชฟซันน่ะเหรอจะโกหกแม่ของตัวเองได้ ระหว่างกลางดึกอยู่ๆจิ๋วก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็มาเจอกับเชฟ เชฟจึงชวนมาที่ห้องและให้ของขวัญกับจิ๋ว แต่นั่นทำให้ข้าวปุ้นแอบรู้สึกน้อยใจอยู่ไม่เบา พอถึงวันทำงานเชฟยังทำท่าทีขึงกับพนักงานทุกคน แต่เมื่อลับตาเท่านั้นแหละ ก็แอบชวนจิ๋วไปสวีทกันสองคน
อ่าอืม
ก็ความรักกันเนอะ มันห้ามหัวใจกันไม่ได้ หลังจากที่แม่จับได้เรื่องความสัมพันธ์อันคลุมเครือของจิ๋วกับเชฟซัน ก็เลยไม่สบายใจเท่าไหร่นัก เพราะตัวเองอ่ะอยากได้ไอมาเป็นลูกสะใภ้เสียมากกว่า แอบนัดไอมาพูดคุยส่วนตัว หวังจะเชียร์ลูกชายของตัวเองให้กับไอ
อย่างซันเนี่ยถ้าใครได้ไปเป็นแฟนต้องโชคดีมากแน่ค่ะ
แล้วหนูไออยากโชคดีได้ซันเป็นแฟนไหมล่ะ
ทางฝั่งหมวดปรินเองก็เริ่มสงสัยในตัวจิ๋วมากขึ้น เพราะผีข้าวปุ้นที่อยู่ในร่างของเธอมักแสดงอาการที่เขาเคยเห็นมาก่อน ทำให้ปรินน่ะต้องเริ่มสืบเรื่องราวของจิ๋ว เพราะหวังทำเรื่องอะไรสักอย่าง และวันนี้เชฟของเราก็ได้แวะไปทานข้าวที่ร้านของพ่อข้าวปุ้นจนจุก และมีอาการท้องอืด ข้าวปุ้นในร่างของจิ๋วจึงอาสาดูแลเชฟเองจนมีอาการแบบนี้ ทั้งคู่ออกไปซื้อยาด้วยกัน และแวะไปแอบหวานกันที่สนามเด็กเล่น เชฟซันดูแลจิ๋วอย่างดีจนจิ๋วหัวใจเต้นแรงไม่น้อย ด้านข้าวปุ้นไปหาแม่หมอกลางดึกเพราะว่ามีเรื่องกลุ้มใจหนักมาก
แต่พอฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เจอเชฟอีกอะ ฉันก็ไม่อยากไปแล้วอะ
ในขณะที่เชฟซันกำลังชวนจิ๋วไปออกเดทหลังเลิกงาน แต่แม่ของเขาดันวางแผนให้ไอมาเจอกับซัน งานนี้มีคนเสียใจหนึ่งคน
ผมเจอคนที่ผมชอบแล้ว
เมื่อแผนการออกเดทนอกสถานที่กลับไม่เป็นไปตามนัด เชฟซันเลยพาจิ๋วมาเดทที่ร้านของตัวเอง และลงมือทำอาหารให้จิ๋วทาน สุดแสนจะโรแมนติก
ถ้าคุณจะทิ้งผมอะ ผมเอาคุณตายแน่
เรื่องวุ่นๆยังมีให้ลุ้นกันต่อทุก อี พี นะคะ รอติดตามใน อี พี สิบเอ็ด กับ Oh My God ผีป่วนชวนมารัก ห้ามพลาดนะคะ